สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคู่รักดารา นักร้องซึ่งกำลังเป็นข่าวจบเส้นทางรัก 8 ปีนะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณว่านธนกฤต พานิชวิทย์กับคุณฟางธนันทรนีระสิงห์นะครับ จัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ ของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดคือ 18 กุมภาพันธ์ 67 ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวรักๆเลิกกันมาหลายครั้งที่ผ่านมาไม่นาน ฝ่ายชายให้สัมภาษณ์ว่ายัง รักกันดีนะครับ ล่าสุด 21 มิถุนายน 2567 นะครับ ด้านแฟนสาวคุณฟางธนันทรเมื่อถูกถามว่าตอนนี้โสดไหม เธอตอบว่าตอบด้วยเพลงนี้แล้วกัน ก็ตามเพลงนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะร้องเพลง ยังโสดนะครับ งานนี้ต้องขอบอกว่าแฟนคลับเกิดอาการว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับ คุณฟางธนันทรนีรสิงห์เกิดวันที่ 12 กันยายน 2534 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 4 ค่ำเดือน 10 ปีมะแม่นะครับ อายุปัจจุบันคือ 32 ปี 7 เดือนกับ 9 วันนะครับ ย่าง 33 คุณว่านธนกิจ เกิดวันที่ 12 สิงหาคม 2528 ตรงกับวันจันทร์แรม 12 ค่ำเดือน 8 ปีฉลูนะครับ อายุปัจจุบันคือ 38 ปี 10 เดือนกับ 9 วันนะครับ ย่าง 39 ปี เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยละกันนะครับ คุณฟางเกิดวันพฤหัสนะครับ คุณว่านเกิดวันจันทร์ ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับ เดือนเกิดคุณฟางมีดาวอังคารกลุ่มนะครับ คุณว่านมีดาวอาทิตย์กลุ่ม ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ศัตรู คู่ศัตรูหมายถึงตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับ ความมั่นคง ครอบครัวนะครับ พันธุจุดนี้คุณฟางถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับ ด้วยพันธุไปกระทบผีนะ และไปกระทบมหาอุบาทในอังควิชานะครับ คุณว่านจุดนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยพันธุไปกระทบมหาโจร ในอังควิชานะครับ ความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับ คุณฟางจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ คุณว่านจุดนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยดาวเป็นดาวพฤหัสนะครับ คู่ครองปัตตนิ คุณฟางจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือว่าปัตตนิไปกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้น ส่วนข้อเสียคือปัตตนิมีราหูเกาะ หมายถึงความคลุมเครือนะครับในการครองคู่คุณว่านธนกิจจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับข้อดีคือปัตตนิไปกระทบโภคาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์ส่วนข้อเสียคือปัตตนิเป็นสีข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือปัตตนิเป็นสีในทางทักษาคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตาส่วนข้อเสียปัตตนิไปกระทบ ซ้อนด้วยว่าเสากำลังสองซึ่งอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการคู่ครองค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับปัตตนินั้นไปกระทบนาวังด้วยจะมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในการเป็นคู่ครองนะครับในดวงชะตาของคุณฟางเนี่ยช่วงอายุ32ย่าง33คือเรากันยา66ถึงกันยายน67นะครับเรื่องของความรักค่อนข้างยังมีปัญหานะครับด้วยข่าวดาวศุกร์นั้นไปกระทบหินะ และไปยังไปกระทบมหาอุบาทในอังควิชานะครับ เรื่องเพศตรงข้ามก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับด้วยภริยังนั้นเป็นอุตสาหะในทางทักษาคุณว่านธนกิจช่วงอายุ38ย่าง39เนี่ยคือเรา3สิงหา66ถึงสิงหาคม67นะครับเรื่องของความรักค่อนข้างจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับด้วยดาวศุกร์ไปกระทบอริซึ่งแปลว่าอุปสรรคนะครับและดาวศุกร์ยังไปกระทบพยะซึ่งหมายถึงความคลุมเครือด้วยนะครับจุดสำคัญอยู่ตรงที่ภริยังเป็นกาลกินีในอังควิชานะครับมีปัญหาเรื่องเพศตรงข้ามโดยตรงนะครับถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องโอกาสก็ทางไกลทางมันเป็นไปได้สูงมากนะครับถึงตรงนี้ก็พอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดของทั้งสองคนนั้นต้องถือว่าค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นคู่ธาตุแปลว่ามั่นคงส่วนคู่เดือนเกิด ต้องถือว่ามีปัญหานะครับด้วยเป็นคู่ศัตรูแปลว่าตัดทอนดวงชะตาให้ต่ำลงนะครับ เรียกได้ว่างานนี้ก็เสียได้ครึ่งเสียครึ่งนะครับความมั่นคงครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาโทษนะครับอยู่ที่เกณฑ์ที่ดีทั้งสองคนนะครับความมั่นคงคู่อยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาทั้งสองคนนะครับความเป็นคู่ครองเหมือนทั้งสองคนจะมีความอึมครึมหรือมีความไม่ชัดเจนในการเป็นคู่ครองนะครับเกิดจากดวงชะตาของทั้งสองคนช่วงอายุจรนี้จะมีปัญหาหนักหน่วงจะไปอยู่ที่คุณว่านธนกิจนะครับคือช่วงอายุ38ย่าง39เนี่ยคือเราสิงหา66ถึงสิงหา67นะครับช่วงนี้ต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับถ้าทั้งคู่จะครองรักกันต่อไปจะต้องให้ผ่านสิงหา67นี้ไปให้ได้นะครับจะว่าไปแล้วในดวงชะตาของทั้งสองคนก็ต้องถือว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ใช่คู่เคมีต่อกันนะครับด้วยทั้งคู่นั้นอาจจะเป็นคู่จิ้นก็พอเป็นไปได้แต่ถ้าเป็นคู่จริงต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับเมื่อวิเคราะห์จากดวงชะตาของทั้งสองคนต้องถือว่าเป็นคู่ค่อนข้างจะมีความอึมครึมแฝงอยู่ในการเป็นคู่ครองของทั้งสองคนนะครับจะว่าไปแล้วคู่นี้นั้น ก็ไม่ใช่คู่โฉลกนะครับจะช้าหรือเร็วก็จะต้องมีปัญหากันอยู่ดีนะครับถึงวันนี้ก็อาจจะขอยื้อกันได้สักนิดหน่อยนะครับถ้าจะยื้อแต่ก็จะไม่เกินสิงหา 2567 ที่กำลังจะมาถึงนี้หากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษา กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหาที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปี เรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ ข้อมูลที่ผมใช้การตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ1คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ4คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้ง และ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้แฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 081-159-9996 วันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ของทุกวัน ค่าบูชาครูก็500 บาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่า300คู่เลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ